สวัสดี เอ เอฟ ซี หรือว่าแฟนๆในการช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฮะ นี่คือเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนฮะที่ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อกันใน วันนี้ รวมๆแล้วก็ประมาณ เจ็ดแปด อันดับท่านผู้ชม สำหรับใครที่มีเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะ ใครที่มีป.ปลารับซื้อ ตั้งแต่ราคา แปดร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทฮะแต่ถ้าสภาพ ค่อนข้างใหม่ ผ่านใช้น้อยๆเนี่ยป.ปลาให้เหรียญละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือยังไงก็ส่งรูปมาคุย ส่งรูปมาประเมินราคามาพูดมาคุยมาปรึกษากันนะฮะสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าเป็นสภาพที่ค่อนข้างแย่เนี่ยก็อาจจะราคา ถ้ามีรอยบินรอยงอรอยฟันสนิมกัดมันเนี่ยก็ต่ำกว่าแปดร้อยอย่างแน่นอนฮะ ใครที่มีก็ลองส่งรูปมาดูนะฮะ แล้วต่อมาฮะนี่คือ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะ เหรียญนี้ฮะใครที่มี ฟังนะฮะใครที่มีป.ปลารับซื้อปกติธรรมดาก็เหรียญละแปดสิบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ถ้าใครมา เดี่ยวๆเหรียญเดียวก็แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท ประมาณนั้นนะฮะแต่คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ฮะจนถึงสิ้นเดือน ใครมีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะ ถ้าใครหามาได้ครบสิบเหรียญ ป.ปลาให้เหรียญละ หนึ่งร้อยสิบบาท หนึ่งร้อยสิบบาทสำหรับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะโปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนนี้ใครที่มี ครบสิบเหรียญฮะนำมาขายฮะป.ปลา ให้เหรียญละหนึ่งร้อยสิบบาทแต่ถ้าไม่ครบสิบเหรียญเนี่ยจะแปดเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยก็ อาจจะราคาอาจจะแปดสิบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะฮะคลิปนี้ป.ปลามาโปรโมชั่น <laughs> ป.ปลาอยากได้ฮะนะเพราะว่าไม่พอกับความต้องการของ เอ เอฟ ซี ของป.ปลาครบสิบเหรียญนะฮะรับเงินพันเอ็ด แต่ถ้าไม่ครบฮะ ก็ อยู่ในหลักร้อยลงไปนะฮะ แปดสิบ เก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าครบสิบเหรียญโอเคฮะตามนั้นนะฮะใครมีครบสิบเหรียญนะฮะ ส่งมานะฮะได้ราคาพันเอ็ด โอเคประมาณนั้นนะฮะต่อมาฮะต่อมา ก็เป็นเหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ป.ปลาอาจจะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าหลายปีพศที่ประกาศรับซื้อกันในวันนี้ใครที่มีฮะเรารับซื้อ เหรียญละยี่สิบห้าบาท แต่ถ้าใครมีครบสิบเหรียญนะฮะ ปอปาให้เหรียญละสามสิบบาท โปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะ ถ้าเราจะทำโปรยังไงใหม่เนี่ยก็ คอยฟังข่าวจากปอปานะฮะ สำหรับใครที่มีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองฮะ ถ้าสิบเหรียญ ขึ้นไปปอปาให้เหรียญละ สามสิบบาทแต่ถ้าไม่ถึงสิบเหรียญปอปาก็ให้เหรียญละยี่สิบห้าบาทที่จริงยี่สิบห้าบาทก็สูงนะท่านผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรเป็นช่วงที่ปอปา โปรโมชั่นนะฮะ เมื่อก่อนเคยแต่โปรโมชั่นลดราคาการขายออกฮะวันนี้เพิ่มราคาการรับซื้อเข้าแต่ต้องครบสิบเหรียญนะฮะตามกติกาท่านผู้ชม สองปีพศแล้วนะฮะสองปีพศแล้วนะฮะใครที่มีดูดูนะฮะดูดูคลิปนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ฮะ ใครที่มี ปอป่ารับซื้อในราคาเหรียญละยี่สิบบาท แต่ถ้าใครมาครบสิบเหรียญนะฮะ รับไปเลยฮะยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทลองดูนะฮะลองดู โอเคนะฮะต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อย เอาหลักๆไปก่อนเนาะ ตามราคาการรับซื้อฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะฮะ เหรียญนี้เป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่ท่านผู้ชมแต่จัดอยู่ในอันดับหายาก อยู่ในสิบอันดับประมาณนั้นนะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามฮะ เหรียญนี้ก็รับซื้อกันในราคาเหรียญละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทฮะ ใครมีครบ สิบเหรียญฮะ ปอป่าให้เหรียญละยี่สิบห้าบาท คลิปนี้มีผลตั้งแต่ ราคานี้มีผลตั้งแต่คลิปนี้จนไปถึงสิ้นเดือนนะฮะ ถ้าปอปาจะจัดโปรรับซื้อแบบนี้ใหม่เนี่ยก็คอยติดตามข่าวจากช่องของปอปานะฮะ ครบสิบเหรียญนะฮะปอปาให้เหรียญละยี่สิบห้าบาท เราจะจะมีกันอยู่สี่รายการนะฮะที่ครบสิบเหรียญเนี่ยท่านผู้ชม ครบสิบเหรียญฮะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่เนาะประกาศรับซื้อให้จบไปก่อนว่ามีปีอะไรมั่ง สำหรับสิบเหรียญนี้ติดโปรฮะจนถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะอ่าสี่เหรียญท่านผู้ชมสี่เหรียญสี่พศนี่นะฮะ โอเคนะฮะ ผลจนถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะต่อมาก็เป็นปกติธรรมดาไปก่อนฮะเพราะว่ายังหาพบเจอกันได้ง่าย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามฮะเรารับซื้อในราคาเหรียญละ สิบห้าบาทฮะ อะไรที่หาพบเจอได้ง่ายอยู่เนี่ยความต้องการยังน้อยอยู่สำหรับนักสะสมก็ ประมาณนี้นะราคานะท่านผู้ชมนะ สิบห้าบาทฮะใครมีปีพศสองพันห้าร้อยสี่ สิบสาม แล้วต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรารับซื้อในราคาเหรียญละ สิบห้า บาทเช่นเดียวกัน โอเคนะฮะ แล้วต่อมาก็ อืม อันนี้ไม่ใช่เหรียญหลักๆนะท่านผู้ชม แต่ก็ลองส่งมาดูนะฮะ ลองส่งมาดูสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบฮะ ปอปาอาจจะรับซื้อติดๆไป หลังจากที่ปอปาทำรายการมาสี่เดือนประมาณสี่เดือนเต็มฮะ ก็ยังไม่กล้าประกาศรับซื้อฮะ เพราะว่ายอดจำนวนการผลิตนั้นก็ร่วมๆกับสิบล้านเหรียญฮะ เกรงว่านักสะสมเนี่ยจะมีเก็บสะสมกันหมดทุกคน แต่ใครที่มีฮะ ใครที่มีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ลองลองส่งมาฮะ เราอาจจะให้น้องเขารับๆไว้นะฮะ แต่ ฟังท่านผู้ชมไม่ใช่เหรียญหลักๆที่รับซื้อประจำนะฮะ ก็ลองติดมาดู บางคนอาจจะมา มีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ ห้าสิบสาม หรือว่าเหรียญหลักๆตรงตรงนี้นะฮะ ก็ส่งอย่างนี้มาแล้วก็ ถ้ามีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ลองลองติดมาดูนะฮะ ปอปาอาจจะให้น้องๆเขาพูดคุยแล้วก็รับซื้อไว้ ไม่ไม่ใช่เหรียญหลักครับท่านผู้ชมสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ ต้องย้ำว่า ผลิตออกมาเกือบสิบล้านเหรียญฮะ ฉะนั้นก็ลองลองติดมาดูนะฮะ ใครที่ สำหรับใครที่ขายเหรียญสิบบาทนะฮะ สิบบาทปีพศหลักๆมาแล้วเนี่ย ก็ลองติดเหรียญนี้มาดูนะฮะ อยู่ในโซนของเหรียญสิบบาทนะท่านผู้ชม ใครมีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ ห้าสิบสาม เนี่ย หรือไม่ก็สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ก็ลองอ่า ก็ลองเสนอปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะท่านผู้ชมนะ ปอปารับซื้อก็แต่ไม่ใช่เหรียญหลักฮะ เอาคำว่าไม่ใช่เหรียญหลักมาประกอบก่อนเนาะ จะได้รู้ว่าเป็นเหรียญที่รับซื้อติดๆมาเท่านั้นเองนะท่านผู้ชม เพราะว่าเกือบสิบล้านเหรียญเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ถ้ารับซื้อเป็นหลักนี่หลั่งเข้ามาอย่างแน่นอนฮะ โถมตัวเข้ามาอย่างแน่นอน โอเคนะฮะ คลิปนี้ใครที่เอากันตรงนี้ก่อนเนาะ ใครที่มีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะ เหรียญเดียวก็อย่างที่ปอปาบอกฮะ ราคาก็ปกติธรรมดา แต่ถ้าใครมาครบสิบเหรียญฮะ ปอปาให้เหรียญละ หนึ่ง อ่า หนึ่งร้อยสิบบาทฮะ ครบสิบเหรียญนะฮะ โปรโมชั่นนี้มีผลไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะ ครบสิบเหรียญรับไปเลยฮะ เหรียญละหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบบาท แล้วปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองก็เช่นเดียวกันฮะใครมาครบสิบเหรียญพร้อมกันนะฮะ ก็รับไปเลยฮะเหรียญละสามสิบบาทจากปกติยี่สิบห้าบาทประมาณนั้นนะฮะ แล้วปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ฮะจากราคายี่สิบบาทมาครบสิบเหรียญพร้อมกันนะฮะ ปอปาให้เหรียญละยี่สิบห้าบาท ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามฮะ ครบสิบเหรียญรับไปเลยฮะโปรโมชั่น สำหรับสี่เหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็ถ้าไม่ครบสิบเหรียญมาหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญก็ช่างฮะก็รับไปยี่สิบบาทแต่ถ้าครบสิบเหรียญ ปอปาให้เหรียญละยี่สิบห้าบาท คลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อแบบโปรมีอยู่สี่อันดับนะท่านผู้ชมสี่ปีพศ สี่ปีพศฮะ หวังว่าแฟนๆรายการก็คงไม่สับสนอ่าอย่าสับสนนะฮะมีเฉพาะสี่ปีพศนี้นะฮะสี่ปีพศนี้ปอปาให้โปรโมชั่น ผลจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนฮะ มีเวลาเหลือนิดนึงนะฮะเดี๋ยวปอปาขอ ขอบอกกับแฟนๆรายการนิดนึงนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทหายากติดอันดับต่างๆเนี่ยถ้าเป็น สภาพผ่านใช้แบบนี้ ปอปาก็ให้ราคาตามที่บอกไป แต่ถ้าใครนะฮะใครที่คิดจะส่งเหรียญสิบบาท อันดับต่างๆที่ปอปาประกาศรับซื้อไปนะฮะ ให้ส่งรูปเหรียญจริงมานะฮะ เหรียญนี้เป็นตัวอย่างให้ดูว่า มีลูกค้าส่งมานะมีมีเจ้าของเหรียญส่งมาท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่สภาพแย่เลยฮะแต่ก็เราก็บางทีเราก็ปล่อยปล่อยไป ถือว่า ยังไม่ได้มีกฎอะไรมากมายแต่ว่านับวันท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่สภาพนี่เป็นเป็นเหรียญที่ขายออกแบ่งปันออกไม่ได้นะฮะ เพราะว่าปอปารับมาเนี่ยก็เหรียญละเป็นร้อยแล้วนะฮะแต่กลับขายออกไม่ได้เพราะว่าเสนอให้กับนักสะสมหรือว่า เอ เอฟ ซี ที่รับซื้อเหรียญจากช่องปอปาเนี่ยไม่สามารถที่ จะรับต่อจากช่องของปอปาได้ฮะรู้สึกว่าจะมีอยู่หลายเหรียญแต่วันนี้เราเรานำสองเหรียญนี้มาเป็นตัวอย่างท่านผู้ชมนะแบบนี้นะท่านผู้ชม แบบนี้เหรียญมาถึงปอปาเนี่ย ต่อไปปอปาไม่รับนะฮะถึงถึงจะรับก็ ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะฮะ นี่ท่านผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญตัวติดหายากเหมือนกันแต่ว่าสภาพไม่เหมือนกันนะฉะนั้นก็ใครมีแบบนี้ เอาง่ายว่าปอปาไม่รับนะฮะปอปาไม่รับเนาะเพราะว่าขอบก็บิน สภาพดูไม่ได้เลยฮะแย่แย่ไปหมดเลยหรือถ้าใครจะมีเหรียญแบบนี้จะส่งเหรียญสิบบาทหายากอันดับต่างๆมาถ้ามีเหรียญแบบนี้ก็ให้บอกน้องเขาตรงๆฮะบอกแอดมินตรงๆว่า สภาพผ่านใช้ยับเยินแบบนี้รับซื้อไหมฮะ บางทีน้องเขาอาจจะรับในราคาสิบอ่ายี่สิบ สามสิบบาทอะไรประมาณนั้นแต่ถ้ามาโดยไม่บอกนะฮะ ปอปา ไม่รับไม่ซื้อแล้วย้ำด้วยว่าไม่ส่งคืนนะฮะฉะนั้นเราจริงใจต่อกันนะฮะอย่ายัดไส้มานะฮะเพราะว่าเห็นอกเห็นใจทางช่องของปอปา คือเราไปด้วยกันทำงานร่วมกันนะฮะ มีหลายปีพศเดี๋ยวปอปาจะมาทำตัวอย่างฮะ ก็คือเป็นเหรียญที่ถูกยัดไส้มา เป็นเหรียญที่ น่าจะเจ้าของเหรียญก็รู้ดีอยู่แล้วฮะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะฮะสำหรับการรับซื้อเข้ามาแล้วจะขายออกเนี่ย ฉะนั้นใครมีแบบนี้ก็ให้บอกน้องเขาตรงๆนะว่าแบบนี้ เนี่ยสภาพอย่างเงี้ยรับซื้อหรือเปล่า ก็ให้ถามน้องเขาเพราะว่ากฎจากวันนี้ก็คือ ถ้าใครส่งเหรียญยับเยินแบบนี้มานะฮะปอปาไม่รับ ซื้อไม่จ่ายเงินแล้วก็ไม่ส่งคืนอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างส่งมาสิบเหรียญยี่สิบเหรียญฮะถ้ามีเหรียญแบบนี้ติดมา ย้ำนะฮะว่าปอปาไม่รับซื้อแล้วปอปาไม่ส่งคืนแต่ถ้าอยากจะได้คืน ปอปาก็จะขอหักเงินค่าเหรียญ ส่งคืนให้นะฮะ จะยอมเป็นให้น้องเขาเป็นภาระให้อารับรับภาระตรงนี้ให้การส่งคืนแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มนะท่านผู้ชม ฉะนั้นก็มีเหรียญแบบนี้ติดมากับเหรียญที่ท่านจะส่งก็แนะนำให้บอกบอกกับน้องเขาตรงๆไปเลยนะฮะบอกตรงๆว่าสภาพแบบนี้จะรับซื้อไหมครับผมมีเหรียญหนึ่งสองเหรียญ ให้ถามเลยนะฮะ น้องเขาจะได้บอกว่าอ๋อแบบนี้เราไม่รับหรือว่ารับ จะได้ไม่ต้องมาเสียความรู้สึกต่อกันฉะนั้นก็ ทำอะไรนะฮะก็ซื่อตรงต่อกันไปต่อกันให้มันตรงๆฮะเราจะได้จะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะฮะ จะได้ซื้อขายร่วมงานกันนานๆงานใดถ้าเราซื่อสัตย์ต่องานของตัวเองเราก็จะพกพาแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะฮะโอเคนะฉะนั้นก็เราพอจะทราบข้อมูลสำหรับการมาประกาศรับซื้อเหรียญเหรียญไหนที่ปอปารับซื้อสภาพไหนสภาพอย่างนี้ปอปาไม่ซื้อก็เก็บไปพิจารณา